วันนี้เราขับรถมาจากบ้านเพื่อนเราอะค่ะ รอยูคาเฟ่ KhaoYai แล้วก็จากโรงแรม ปานเทล KhaoYai นะคะจากฝั่งด้านโน้นเราขับมาเรื่อยๆค่ะถนนสายนี้คือจะไป อุทยานแห่งชาติ KhaoYai นะคะพอดีขับมาถึงตรงนี้ค่ะเราเห็นป้าย เขียนว่า KhaoYai คันทรีคลับนะคะ น่าจะเป็นสนามกอล์ฟหรือเปล่าไม่ทราบนะคะแล้วก็เห็นมีรถกาแฟนี่ค่ะ จอดอยู่ตรงเนี้ยน่าสนใจนะคะตอนแรกตั้งใจว่าจะมาถ่ายรูปป้าย KhaoYai คันทรีคลับ แต่ว่าพอเข้ามาจอดตรงเนี้ยเห็นมีร้านกาแฟน่ารักน่ารักอยู่ตรงเนี้ยค่ะดูเขามี ร่มกลางมีธงทิวปักอยู่ตรงเนี้ยปลิวไสวเลยนะคะแล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้แคมปิ้งปิกนิกอยู่ตรงเนี้ย มีลูกค้าอุ้ยมีรถมอเตอร์ไซค์ อุ้ยน่ารักค่ะ สวยเลย นะคะ อยู่ตรงเนี้ยเจ้าของก็น่ารักแล้วตรงนี้น่าจะเป็น Coffee Truck ค่ะเป็นรถ coffee เขาก็มีกาแฟหลากหลายให้พวกเราเลือกดื่มนะคะ เนี่ยดูกาแฟต่างๆของเขา น้องเขาที่นี่ present ดีมากนะคะ อันนี้มีอินโดนีเซียมีบราซิลมีลาว มีโอเอธิโอเปียก็มี <laughs> อุ้ย หลากหลายชนิดเลยค่ะ อย่างบางชื่อเราไม่เคยได้ยินเลย
มีกัวเตมาลาด้วยนะแต่ว่า
อ๋อมีกัวเตมาลาด้วยแต่ไม่ได้โชว์อยู่ตรงนั้นว้าวเยอะจังเลยดูค่ะ เมนูของเขาเยอะเลย เมนูอื่นๆก็มีที่เราคุ้นชินอเมริกาโน่ลาเต้อะไรพวกนี้เรารู้จักนะคะ แต่อย่างอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นเอธิโอเปียกัวเตมาลาลาวบราซิลอินโดนีเซียอุ้ย น่าลองนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ย เขาบอกว่าจะมาจอดอยู่ตรงหน้าทางเข้า KhaoYai คันทรีคลับนี่ค่ะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เลยนะคะ แวะมาได้ใครขับรถมาเที่ยววันศุกร์เสาร์อาทิตย์แถว KhaoYai นี่ค่ะแวะมาเลยนะคะพอเรามาสั่งเครื่องดื่มแล้วนะคะ เราหาที่นั่งได้ในบรรยากาศที่เราชอบแล้วนะคะเนี่ยบริเวณนี้ชมวิวภูเขาวิวป่าไม้ไป ก็มีการเสิร์ฟผ้าเย็นด้วยนะนี่ค่ะ อุ้ยร้านนี้น่ารักจังเลยนะคะแล้วก็ฝั่งโน้น ถ้าอยากไปถ่ายรูปสวยๆนะคะวิวภูเขาวิวต้นไม้ก็ถ่ายรูปสวยๆได้นะคะ และทีนี้มาดูเครื่องดื่มที่เราสั่งเนี่ยเราสั่งมา2อย่างนะคะแต่สั่งเป็นเครื่องดื่มเย็นของเรานี่จะเป็นบราซิลนะคะส่วนแก้วนั้นจะเป็นลาว <laughs> ดูกาแฟนะคะสรุปว่าอันนี้น่าจะเป็นกาแฟบราซิลนะคะส่วนแก้วนั้นน่าจะเป็นกาแฟลาวนี่ค่ะแต่เราสั่งเป็นชนิดเย็นค่ะอากาศร้อนๆเราดื่มเย็นๆนะคะคลายร้อนได้ค่ะชมบรรยากาศด้านนี้นะคะ วิวหญ้าเขียวๆต้นไม้เขียวๆ วิวภูเขา มองไปค่ะ ด้านนี้ อุ้ยสวยจังเลยเจริญหูเจริญตานะคะมองไปเห็นสิ่งเขียวๆแล้วก็ร่มรื่นสดชื่นหัวใจใช่ไหมคะ เข้าไปด้านในก็เป็น KhaoYai คันทรีคลับค่ะ ผมย้อนมาด้านนี้ ก็เป็นนี่ค่ะ The Camp Roaster ร้านกาแฟของเขานี่แหละค่ะ ดีงามไหมคะมาจอดอย่างเงี้ยจอดขาย เขาทำเป็น hobby มาเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะแต่อุปกรณ์เขาก็มีอยู่ประมาณเนี้ยนะคะ ไม่ต้องมากมายอะไรมีโต๊ะมีเก้าอี้แคมปิ้งตั้งให้ ลูกค้าคนที่อยากจะนั่งให้เขานั่งตามสบายส่วนใครไม่นั่งก็ยืนคุยกัน สวนเสเฮฮา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันไปนะคะที่ The Camp Roaster KhaoYai ค่ะ อยู่หน้า KhaoYai คันทรีคลับนะคะ
Wait.